สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยพ่อโนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อโนนะคะจะไหนก็พ่อโนสิไปไซนี่
นี่ไปศาลเพิ่นนี่ล่ะศาล
เป็น
ไม่
ไปศาล
เนี่ยก็มีอ่ะ
แม่หญิงย่านาคีบ่ค่ะ
แม่หญิงอานาคี
คือได้ยินข่าวว่าแม่หญิงย่านี่เพิ่นเขาดีอยู่ว่าสั่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ เขาดีอยู่เด้
เพิ่น ถือมาจากงวดแล้วก็ค่ะพ่อโน
แต่มาจุดนี้มัน3 งวดแล้วบ่ฮะ
สามงวดติดบ่ค่ะ
แม่นครับ
เจ๊ตังเคยจุดเธอหนึ่งเจ็ดหาเนาะพ่อโนเนาะ
เจ๊ตังจุดกับเขาก็ได้เด้
แมนแต่ว่าเจ๊ตังก็ลืมซื้อพี่น้อง
ลืมซื้อ
อ่ะพี่น้องคะมาถึงแล้ว
โอ้
แต่ว่าหมองนี่ที่พ่อโนเคยมาหาเพิ่นตลอดเนี่ย ได้ทั้งงานได้ทั้งโชคมันว่าจ้ะ
แม่นครับ
เป็นยังไงเราให้ FC ไว้อันฟังเนี่ย อ่ะโทรศัพท์มาเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้
ไปเนาะโทรมาบ่ ยัง เนี่ย
ท่านผู้ชมค่ะนี่เด้ออย่าให้เบิ่ง
นี่ยังครับ
ศาลเจ้า ย่านาคี
ฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
เอออยู่ ในรถล่ะในรถคันใหญ่เห็นไหม
ศาลองค์หญิงย่านาคีนะคะท่านผู้ชม
รถคันจอดเงี้ ยตู้ทองนั่น
องค์หญิงย่านาคีนะคะ
เอาจะได้เอานี่ขอเลยบ่
เดี๋ยวถาม FC เดี๋ยวถามพ่อโน่ก่อนแป๊บหนึ่งเบาสู่
จุดเลยบ่
FC ฟัง นะคะเนาะเพราะว่า
ศาลเจ้าย่าองค์หญิงย่านาคีนะครับ
ที่ไปที่มาก็คือเพิ่นเคยให้โชคเนาะพ่อโน่
คุณเคยโศกได้ผมมาจุดนี้
ค่ะ
3 งวดได้ผมถือนี่
เจ๊ต่างได้ยินแต่ว่าพ่อโน่โอ้ย หญิงย่าให้สามงวดหรือสี่งวดนี่ล่ะ
3 งวดแล้วแต่ผมจุดเด้
ค่ะ
กับเจตังจุดอีก
ค่ะ
เจตังจุดก็ได้075เนาะงวดเนาะ
แมนค่ะ
ผมพากันซื้อมันลืมบัตรนี่
ลืม
อุ้ยก็ลืมหลีแล้วว่างวดนั้น
ค่ะแม่นหนูลืมอยู่เนาะค่ะ
งวดผมมาจุดกับตะวันท่ามบัตรมันมาออกตัวหนาบัตรจุดได้438น้องงวดมันออก43เด้
งวดที่สาม
แม่นครับ
ค่ะ
โอ้ยยังวะ
แสดงว่าเขาทุกครั้งตัวนี้เนาะ
เขา ดีอยู่เด้ครับส่วนหนึ่งผม มาจุดอันผมเลยขอเลขเล่า
ครับ
จ้ะ
ผมได้
ครับ
73เลขเล่ามันออก72บาทนี่
โอ้
แต้มหนึ่งบ่ค่ะพ่อเนาะ
เต็มหนึ่ง
แต้มเดียว
ผมไปซื้อเลขเล่าโอ้ยนี่ ไม่ได้ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อตรงๆเลย
ครับ
ส่วนมากเพิ่นสิให้เลขหยังค่ะพ่อเนาะ
ส่วนมากคนให้เลขนี่ละเลข
ให้ทุกเลขบ่แม่นจะได
ใหญ่เขานี่ละ
เลขรัฐบาล
ให้เลขใหญ่
รัฐบาลนี่ละ
ไทย
คือว่าเคยมาบ่นมาหยังกับประสบความสำเร็จแม่นบ่ค่ะพ่อเนาะ
รัฐบาลไทยนี่ เฮ้ยนี่ผมมาบวชมือน่ะเนาะ เมื่อนั้นฤาษีก็เลยทวงผมไปเหมือนกันเนาะ เจ้าค่าอย่างจากยางกูได้ว่าสั่น
ค่ะ
ค่าอย่างเนาะ สงสัยสิค่าพวงมาลัยอยู่ว่าสั่น
ค่ะ
เมื่อนั้นผมมาบวชไว้แล้วผมเลยว่า ก็ให้เลขถือลูกหลานจะพวงมาลัยมาคล้องอีกเด้อ
อืม
ผู้นี้เลขออกแล้ว แต่ว่าเลขถือแล้วอยู่นี่ผมบ่ได้ซื้องวด
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยบ่ได้เอามาคล้อง ผมก็เลยว่าสู่ฤาษีฟังว่า
อืม
ผมบ่ได้ถือเด้ครับมันแต่ว่าเลขถืออยู่ผมบ่ได้ซื้อ
อืม
ซื้อบ่ซื้อเพิ่นให้เด้ว่าซั่น
ครับ
เจ้าต้องเฝ้าไปคล้องเด้ว่าซั่นแล้วว่า
เอาพวงมาลัยไปคล้องเพิ่น
ผมเอามาละมื้อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ค่ะ
เลขถืออยู่แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
เป็น
เจ้าต้องไปเฮ็ดเด้ว่าซั่นผมเอามาเด้นี่
เพิ่น
อ๋อ
ผมมาคล้อง
ให้ถือเฮาก็ต้องมา
เอามาให้เพิ่นแล้ว
แม่น
แก้บน
มาแก้เจ้าคิดมึงกระดาษเจ้าค่าอิหยังจักอย่างเด้ว่าซั่น
อื ม
ครับ
โอ้แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ผมได้เว้าไว้อยู่ว่ะ
เดี๋ยวเว้าได้ลั่นไว้
ได้บอกเพิ่นไว้อยู่ว่ะแต่ผมบ่ทันเอาไปอันนี้เพิ่นซั่นดอก ก็บอกคนนั้นมื้อนั้นผมมา เอามาแล้วลงไปผมก็เลยไข่เห็นไหม
ค่ะ
ลงไปแล้วฝันได้บัดนี้ ฝันว่ามันยิงผมนอนอยู่มียิงผู้หนึงมาลูบแขนสิล่ะ
ค่ะ
มาบอกเลขผม บอกเลข3ตัว
ค่ะ
2240ว่าซั่น
240 งวดใดครับนี่
อืม
งวดนี้แหละนี่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เอ้า
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
พ่อโนฝันแม่นบ่นี่
แม่นครับ แม่น
ฝันมื้อใดนี่
ผมไข่ เมื่อวานเมื่อก่อน
ค่ะ
2 มื้อ 3 มื้อนี่
ค่ะ
3 มื้อนี่ล่ะ
ป๊าด
อ
บอก
บอก 2 3ตัวมันลูบ
ื ม
สามตัวเลยส่วนนี้
แขนผมไม่ยิงเด้ บ่ต้องจุดธูปก็ได้
ผู้หญิงมาบอกสามตัว
แม่น
ตัวใดเกาะ
240
240
ลูบแขนผมสิไหมไม่ยิงได้ยังผู้เฒ่าพ่อ
ลูบแขนนำ
มา นั่งทั้งหัวผมว่า
เอาสิบ่หญิงยานี่บ่เพิ่นจะได้พ่อโน
จังว่ามือผมลงไปแต่นี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าผมกับ มันกับเป็นพ่อล่างๆนะไม่ยิงก็ได้จำใจ
บ่แม่นเพิ่นตามเจ้าลงไปบ่
อาจจะแม่นก็เป็นได้
เพราะว่าเจ้ามาหาเพิ่นดูมาเธอได้เห็นแต่เจ้ามาหาหญิงยาตลอด
อุ้ยผมมาดูเถอะเนาะ ผมเที่ยวมาประจำเนาะ3 ปีนะผมเที่ยวมาอยู่นี่
สรุปแล้วพ่อโนนี่
3 ปีแล้วมัน
แม่นะครับ
ฝันได้สามตัวเนาะพ่อโนเนาะ
ครับ แต่ว่าเลขทะเบียนรถนั้น คืนมือตองหวดผมฝันว่ารถผมนี่มาแก้เอาตอกเข่านี่อยู่ผู้หน่วยนี่แหละ ตอกเข่าสมัยเฮาไปจักไหม
ค่ะจักตอก
ตอกเข่า
โอ้ไม่เอาไม้ไผ่
สาม ไม่ไพ่
ไม้ไผ่ป่า
ค่ะ
มือตองหวด เอาสามแบกผู้ละแบก
ค่ะ
เลยเอาขึ้นรถคันนี้ เลยพากันมาถามอยู่เถียงนะ
อืม
เป็นจังไดไม่ตอกเข่าเจ้ายี่หมอนั่นยังอยู่บ่
ไม่ตอกเขา
คนตัดเด้ว่าซั่นโอ้
ค่ะ
ผมเลยก็เลยว่าได้เท่านี้ดอกว่าซั่นก็เลยเอาขึ้นรถ
อ๋อทะเบียนรถหยังเนาะบ้านนี่
มาบัดนี้ ขึ้นรถคันนี้ล่ะ ทะเบียนมันก็1065
1065โอ้เลขตรงกันกับครูบาเลย
แม่น
65
คืนมือ บ่บ้านหลานชายผมมันน้อยน่ะมันเคยมาเบิ่งเลขละ
ค่ะ ค่ะ
มันตื่นขึ้นมาบ่ได้ถามนี่พ่อโน่เป็นหยัง โอ้ก็ฝันว่าอ้ายมาขี่รถเฮาว่าซั่น อ้ายเด้ ไอ้เช็คโรงเรียนอยู่หั่นชั้นปใดลูกชั้นป.6 ว่าซั่น
น้องหยังที่เว้านี่
มื้อ น้องเอ็นกีครับหลานผมนี่ล่ะ
ที่เจ๊ตังเคยเห็นบ่ผู้นั้นน่ะบ่คนละคน
สิบ่เคยเห็นอยู่ติเหรอ
ไปเฮือนพ่อโนมผู้นั้นบ่
แม่นล่ะผู้นั้นล่ะ
อ๋อน้องอีหยังก็ชื่อเพิ่น
เอ็นกี มาเบิ่งอยู่นี่ก็ได้14ก็
NJ
มันเห็นเลขอยู่นี่เด้
เพราะว่าน้อง NJ นี่เคยจำได้ว่าเคยบอกเลขเห็นเลขอยู่หม่องพ่อโนนั่งบ่แม่นบ่
แม่น เห็นหม่องผมนั่งนี่ล่ะ
อ๋อ
มันถามอยู่บ่นี่ พ่อสิไปไสพ่อสิขึ้นไปวัด
ค่ะ
มันคือสิอยากมานำอยู่คือ ผมบ่เห็นมา
อ่ะสรุปแล้วก็คือพ่อโนเพิ่นฝันได้สามโต แล้วก็น้อง NJ บอก
ตัวใดก็คือพ่อโน่ ฝันที่แรกได้ตัวใดก็ครับ
ย้ำตัวเลขความฝัน
ผมฝันบ่
ครับ
ค่ะ
ว่าฝันเพิ่นมาบอกว่า4อน240ลูบแขนผม
240
มีคนมาบอกรูปแขนด้วยตัวเลข 240
ผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่าผู้หญิง
ผู้เฒ่าผู้หญิง
ครับ บอกเลขแล้วผมก็เลยไขบัดนี้
ค่ะ
ครับ
นี่ผมหัวตะ ไปฉีดยาผู้บ่าเมื่อวานนี่เด้นี่
อันนี้คือฝันเถียวแรกมันบ่ครับ
แม่นครับผมฝันเกี่ยว
บัดนี้ฝันใหม่นี่ตัวฝันไว้จังไดครับฝัน
รถนี่แล้วฝันใหม่นี่
ครับ
ฝันเกี่ยวรถที่แรกก็ฝันว่าได้ เอาตัดเอาต่อเข้านี่ละ
ครับ
พากันแบกก็ได้ผู้ละแบกได้สามแบกก็เลยเอาขึ้นรถ
ค่ะ
ฝันในจักมือแล้วพ่อโน
ตัวไหน
ความฝันนี่ฝันในจักมือแล้ว
สองมือสามมือแล้วครับ
อ๋อ
ทะเบียนรถ
1065เมื่อคืนนี่ฝันแล่นโดยสารไปเนาะ
ครับ
มือที่สามเด้ฝันเกี่ยวรถคันนี่
ครับโอ้
งวดนี่
ครับงวดเนี่ย
แมนผู้ที่ไปแล้วมีผู้โดยสารผู้หนึ่ง อัน บ้านหนองม่วงธรรมดาค่ารถ40 บาทเนาะ
ครับ
ขี่รถมาเขาเจ้าก็เลยจอดว่าสั่นเอาเงินใส่ถุงหิวเขาแม่มัดไว้ดีก็เลยเด้ผม อ่ะ60นี่ว่าสั่น เอาอย่างผมก็บ่ปากเนาะผมก็จับเอา เท่านั้นล่ะเมื่อคืนนี่
เท่านั้นอันเมื่อคืนนี่ล่าสุดวันเอาไป
เท่านั้น ล่าสุดทะเบียนก็มีอยู่แล้วมัน065บ่หรอ
10 ครับอยู่น้ำกันหมดนี่
ครับ
กลับอยู่นำกันรถนี่ผมว่าถือข้างงวดนี่
เลย
ถือคักๆแม่นบ่พ่อมั่นใจเลยแม่นบ่ค่ะ
เมียน บ่ 06 05บ่56 65แล้วเลขนี่
ครับ มันใจอยู่สองชุดเนี่ย
ใจสองชุดมันบ่
แต่ว่ารถผมคันนี้ผมฝันเนี่ยเคย ถือเด้ชุดหนึงผมถือ3ตัวพุ่น
ครับ
แต่ว่าถือ3ตัวหลายปีละ ขี่รถคันอยู่เฮียนคัน6ล้อป่ะนี่ผมจะว่าสิฟังวันที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ผมฝันเขาเจ้าขับขึ้นมาหาผม ขับมาแล้วมาเห็นผมแล้ว ก็เจ้าเห็นผมเจ้าเลยขับถอยป่ะนี่ทะเบียนมัน003คันอยู่เฮียนคัน6ล้อ
ออกเลย
003ออกมาผมโอ้ยนอนบ่หลับเมื่อคืน บ่แม่นว่าบ่นี่เด้ผมไปซื้อหัวเลขเขาเจ้าผมว่าซื้อเลข3003กับอัน9009 333 6336ผมว่า
ครับ
ผมว่าก็เจ้าเซ็นให้ นี่แล้วผมกับ เอาปีแล้วผมไม่ได้ตรวจถึงปีนไหม
ครับ
ค่ะ
ผมเลยไปซื้อที่สมเด็จมานี่
อืม
ซื้อเลขเนี่ยซื้อตัวไหนซื้อ330เอาตัวเดียวว่าเอาตัวเดียวเอาเท่าไหร่เอา 200คูณ150เอาเจ้าเขาซื้อเลขสองตัวบอกเขาซื้อหลายแล้วอยู่บ้านนะท่าน
ค่ะ แม่นเจ้าตัดเจ้ากระถือตัวนี้พอเนาะ
ถึงตัวน้องผมว่าผมซื้ออยู่บ้านแล้วไหม
ค่ะมื้อนี้สิจุดธูปบ่พ่อคือเห็นถือธูปมา
ที่จุดเห็นจุดอยู่บ้านนะ
ที่จริงได้เลขแล้วบ่
มันได้แล้ว
เจ้าว่าว่าบ่จากจุดดอกเนาะ
จุดก็ได้
แล้วแต่พอจุดหรือ
ครับได้เลขแล้วก็บ่
มันได้แล้ว
บ่จุด
ต้องจุดก็ได้ครับเพราะว่าเลขชัดเจนแล้ว
อ๋อ
มันเลขมัน
เลขมันน่าจะอยู่นี่แล้ว
นะคะ
โอ้ลืมความฝันมันเว้นนอนเว้น
อ้าว
นั่นนะ
ลืมบัดนี่
ฝันกลางเว้นอีก
ฝันได้ไปซื้อ ผักหวานก็เจ้า
ค่ะ
ถือเงินไป502ใบ ก็เลยเอาเงิน ทอนไม่ข่อยเด้อ สิทอนเท่าใดก็ทอนเอาเงินไป502ใบให้
ครับ
พอเด้งเงินไป500ขึ้นมาให้ผมอีก ผมก็เลยจับเอา
ฝันกลางวัน
กลางเว้นเด้นี่
ค่ะพ่อ
ช่วงเที่ยงนี่ล่ะ
มันจะตีไว้จังไหนล่ะพ่อโน
โอ้ยมันจะบ่แปล
50เท่านั้น
50ก็ได้ซื้อเลข3ตัวสิบ่ซื้อ150ไปจังซั่นบ่
ครับ พ่อโนตีเป็นแบบนั้นเนาะมันก็อยู่ในทะเบียนรถเบิดตัวนั้น
นั่นทะเบียนรถผมเบิดไหม
ครับ
ก็สิว่าผมว่ามันเป็นตะมั่นใจนะคือกับเลขผู้บ่าพร้อมนี่
1065 ครับ
บัดนี้พ่อโน่มั่นใจถ้าเป็นไอ้สองตัวนี่ตัวใดจ้ะ
โอ้ย2ตัวก็5665นี่แล้ว
เอา5665จะได้แยกออกมา
5665
จังมาฝันชนกันกับผู้บ่าพร้อมบัดนี่
แล้วก็วงกลมไว้เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
นี่แล้วเหรอ
จะไปเน้นที่สุดก็คือ 56
มาชนกับเลขครูบาพร้อมเนาะ
ผมนั่นกับผู้บ่านั่น ก็เลขที่ถือนั่นมาคู่กันจังซี่เด้ฝันนั่น
เป็นจังซั่นมันบ่ครับ
เป็นจังซี่เด้ยามใดก็ได้
ความฝันชนกันเลย
แต่ใดมาที่เดียวแต่ใดมาเป็นแบบนี้
แม่นครับ โอ้ยผมเฮ็ดน้ำเล่ามานี่จักปีแล้ว
ครับอ๋อครับ
ค่ะ
กันบ่มีรถนี่ก็รถโดยสารผมเลยแหละพาเราไปไสก็ได้
ครับ
สรุปแล้วก็คือจะเน้น56
ฝัน
เนี่ย 5665ล่ะผมว่า
เนาะค่ะพ่อโน่ อันเน้น 5665 นะคะท่านผู้ชม
ความฝันล่าสุดนี่ 150โลดเนาะ
กับเลขมาแต่พุ่นละเลขมาแต่อยากก็ทำจะทำวิ่งแล้วเนาะ
ทำบิ่งครับ
ทำวิ่งไป19
ครับ
ตัวนั้นก็ได้ ตัว19มันเป็นออกเลขเล่านี่เด้ เลขเล่าออก5519เต็มๆเลยไง
ครับ
โอ้ยเนาะ
ข้างล่างข้างล่างออก5ออก59ข้างล่างก็ได้ ผมมันบ่ได้ซื้อผมคิดว่าเอาไว้แต่ซื้อเลข
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยครับผมเลยว่านะก็ผมสิบ่ซื้อบ่ถึงนั่น
ฝันล่าสุดนี่ตีเป็น150เนาะ
โอ้
เขียนไว้นำกัน
ฝันถึงเว้นได้ตัวนี้
ฝันกลางเว้นแสกๆ
แม่น
ฝันกลางเว้นได้3ตัวฝันกลางคืนก็ได้3 ตัวคือกัน
150 ก็ในทะเบียนรถเนาะ
เดี๋ยวมีอยู่แล้วในทะเบียนรถ
บ่ไปไสเนาะครับเนาะอยู่นี่ละแม่นบ่อยู่นำกันนี่
แต่ว่าได้ฝันว่าเงินเขาเงินไปหาร้อยมาเป็น 00
240 ทะเบียนรถ 1065นะคะแล้วก็ฝันกลางวันล่าสุด150แต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดนี่จะเป็น56เนาะพ่อโน่เนาะ
56นี่ละ56 65นี่ละ
5665ไปกลับบนล่างบ่พ่อโน่
แม่นครับ บนล่างละ
นะคะ
แค่เราซื้อนำทะเบียนแล้วก็ซื้อ50 60แน่แล้วล่ะบ่ล่ะ
ครับ
เราซื้อสลับมันก็
พอแบบนี้บ่ครับ
แม่นครับ